สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองกะมาอยู่ ปราสาทตาเหมือนธมแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งบังเกอร์ทุกคนเด้คุณกันจอมพลังประเทศโอ้ย มื้อนี้ก็มากับบาโบเนาะทุกคน ดีใจหลายที่ได้มาเห็นนี่ มีอ่า เอ็มร้อยมาฝากเจ้าหน้าที่เล็กๆน้อยๆนะทุกคน นี่ ไปพี่น้องไปเบิ่งอยู่ข้างในทั้งเทิงเนาะพี่น้องว่ามันจะเป็นอะไรเนาะทุกคน ในสุดในที่สุดก็ได้มาเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ขออนุญาตถ่ายเด้อทุกคนเลยทุกคน รถทหารเต็มเลยทุกคนเลย นี่พี่น้อง
ไปไปไหนเนี่ย
นี่พี่น้อง นี่มาฮอดแล้วเด้อทุกคนมาฮอดมาถึงแล้วทุกคนเด้อ นี่ปราสาทตาเหมือนธม ได้มาแล้วทุกคนเด้อ ฮะ โอ้ย ได้เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
มาก่อนนะมาก่อนมาก่อน แล้วไทยกันเนี่ยกันมากันกับไทยผมไหมคือเขาจะบาดเนี่ย
มาถ่ายให้เจ้าก่อน ถ่ายให้เจ้าก่อน
ถ่ายอยู่อ้าวไม่ไกลนะไม่ไกลนะ
นี่พี่น้องเอ้ย
ปราสาทตาเหมือนโคมเนี่ย ครับยังอีกบอกห้องจะ ถ่ายรูปก่อน ไป
อ่ะถ่ายก่อนนี่
เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในพี่น้องเลย
นี่พี่น้องเอ้ย ได้มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ตาเหมือนธมพี่น้องโอ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของประเทศไทยเนาะพี่น้องได้มาเห็นได้มาเยี่ยมชมแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ผู้แม่ทัพทุกคนเด้ อ้าโธ่
นี่รูปท่านแม่ทัพของเรา
เออ นี่ท่านแม่ทัพ
นี่รูปท่านแม่ทัพเอ้ย ถ่ายรูปแม่อาจารย์
อ้าวโอเค โอเคครับ
ตั้งใจครับพี่น้อง
ให้กำลังใจ
แม่
แมน
เอ้า เอฟซีบ่เนี่ยเอาถ่ายรูปแล้วเนี่ย
ไม่ไม่
เป็นยังไง
ดูอยู่บ่ดูอยู่ดูอยู่
ป้าโธ่สวยงามทุกคนเลย ปราสาทตาเหมือนธมโอ้สวยงาม โอ้สวยงามนะทางเขา ป้าทุสวยงามอีหลีพี่น้องปราสาท
เดี๋ยวจะพาดูทางนี้นะ
พุ่นนะ
ทำทางกัน
โอ้อยู่ข้างในนะพี่น้องนี่พี่น้องโอ้อันนี้บรรยากาศอยู่ข้างในนะทุกคน คน สุดยอดทุกคน โอ้โถพี่น้องอันนี้เป็นเขา อยู่บนเขานะทุกคนทุน ฝั่งนี้นะทุกคนโอ้โถความสวยงาม ปราสาทเมืองธมพี่น้อย ได้มาเห็นแล้วทุกคนเอ้ยความสวยความงามความอลังการเนาะพี่น้อง คน โอ้โหพี่น้องนี่นี่คือทางขึ้น คนพี่น้องไอ้ พี่น้องไอ้ อ้าโถมันเป็นปราสาทแบบสูงนะพี่น้องเบิ่งนะ สูงเป็นสูงเลยทุกคนเลย คน คนก็หลายหลายทหาร
เขาคอยดูคนแบบ
ทหารมานำพี่น้องไอ้
กรองคน
กำลังใจ
อ่ะ
มา
ให้กำลังใจทหารนะ
อ่ะบ่าวทองให้กำลังใจทหารนะครับวันนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะขอถ่ายก่อนหนึ่งอันหนึ่ง
ขออนุญาตนะครับ
หนึ่งสองสาม
ถ่ายด้วยกันนี่แหละ
โอเค
อนุญาตไทย
โอเค
ดูเป็นที่ระลึก
โอเค
ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเนาะมาเที่ยวประเทศไทยนี่คือประเทศไทยสุดยอด
อ่ะ
ไม่ลงไปทางนู้นวะ
ไป
เป็นกำลังใจให้นะครับ
อ้าวมา อ้าวโชคดี
อ่ะ
อ่าได้ครับได้ครับ
อันนี้คือบรรยากาศนะท่านผู้ชมครับ
เชียงใหม่จ้า
คืออันนี้คือปราสาทตาเหมือนธมนะฮะ
อ่านะครับ
ส่วนด้านล่างก็จะเป็นทางขึ้นของ
หนึ่งสอง สาม
อ่า
เอาเอาเอานอนด้วย
ฝั่งกัมพูชานะครับ และตรงนี้นะครับที่ ทหารมีมีมีทะเลาะกับปากเสียงกับผู้หญิงนะครับ
หนึ่ง
มีการถ่ายรูปร่วมกันครับ ทหารไทยกับทหาร กัมพูชา ไป
ลงข้ามไปเลยต้นไม้ไปหน่อย
อืมไม่กล้าไม่
ไป
เผื่อ
กล้าลงครับไม่กล้าลง
ไปเดี๋ยวข้ามไปเฮ้ยสามแผ่นดินสามแผ่นดินไป
ไปลงไปดิ
อืมไม่กล้าไม่กล้า
ประเทศไทยจับยังมีกฎหมายตายตัวเขาบอกประเทศมันถ้าจับแล้วไม่มีกฎหมายตายตัว
ก่อนลงไปยืนก่อน
เลย
จะเอายังไงก็ได้ของมันอ่ะ
เอา
มันใช่อย่างนี้มันอยู่ที่ผู้นำเขา
ใช่ใช่ใช่ผู้นำเขา
ผู้นำเขาบอกเอามานี่มันก็ต้องมา
ครับครับครับ
ประเทศไทยไม่ผู้นำบอกไปตัดคอไม่ได้ของเขาเนี่ยผู้นำบอกมาตัดคอ
โอ้โหไอไอ อันเนี้ยเป็นเขตใช่ไหม
ต้นไปดูต้นไม้คือต้นไม้
เป็นเขตใช่ไหม
นะต้นไม้
อ๋อ
คือมันก็ยังตกลงกันไม่เรียบร้อยว่างั้นเถอะ
ครับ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 
เขาก็ว่าเป็นของเขาเนี่ยเพราะว่า
ครับ
ตัวปราสาทตัวอะไรมันต้องทำจากเขมร
ครับผม
ไม่ใช่คนไทยทำได้ต้องเขมรทำ
อ๋อ
แต่คนไทยว่ามันขีดกันมาอย่างนี้
เอา
ไป
มาโทษนี่พี่หน่อยนี่ก็คือเรื่องราว
เคยขับรถไปเที่ยวเมืองลาวแล้วมีแต่ฝุ่นเนาะ
ครับครับครับมีแต่ฝุ่นมีแต่ฝุ่นแล้วก็เวลาฝนตกก็มีแต่โคลน
มีแต่โคลนไปถึงหัวพันมาแล้วนะเนี่ย
ใช่ ครับครับ
หัวพันเมืองไทย
ครับผม โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือบรรยากาศสดๆร้อนๆที่บ่าวทองได้มาเนาะพี่น้อง ครั้งหนึ่งในชีวิตนะที่บ่าวทองได้มาเที่ยวมาชม มาสัมผัสเนาะพี่น้อง นี่ สวยงามอลังการ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองจะขอลงไป ขอถ่ายรูปกับทหารเขมรเนาะทุกคน ไป ไปพี่น้องเอ้ยโอ้อันนี้บรรยากาศสดๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่คือทางขึ้นนะทุกคนความชันความสูง ฝั่งนี้มันเป็นฝั่งฝั่งไทยนะทุกคนฝั่งนี้เป็นฝั่งไทย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ความสูงความชันเนาะ เพราะว่าไอ้ เขตเขมรนี่ก็ไปสุดอยู่ต้นตรงไอ้ต้นไม้นะพี่น้องเขตเขตแดนนี่ เห็นบ่เขตแดน ไปพี่น้อง โอ้โห ได้มาเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยได้มาเห็นแล้ว โอ้นี่พี่น้องเอ้ยความสวยงาม สวยงามแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่ มันสิมีหลายประตูแล้วทุกคน ป๊าดโธ่ งามแฮง นี่ฝั่งนี้ก็มีทุกคนเลย มันจะมีหลายจุดหลายมุมหลายมอง มองนี่ก็จะเป็นหม่องที่เจ้าเขาไปกราบไหว้นะทุกคน ป๊าดโธ่ สวยงามแฮงพี่น้อง เบิ่งตินี่ทุกคนเลย ความสวยงามพู้น ป๊าดโธ่พี่น้องนี่หม่องนี้คือหม่องที่ พี่น้อง หม่องเขาเจ้าก็กราบไหว้ทุกคนหม่องนี้ ป๊าดโธ่ นี่แหละหม่องนี้แหละพี่น้องที่ว่ามีเรื่องมีราวทุกคน มีทุกมุมเนาะพี่น้องมีทุกมุม ทางนี้ก็มีนะทุกคน นี่ แดดร้อนมากร้อนหลายทุกคน โอ้เข้ามาหม้องนี้เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย เนี่ยนี่คือเป็นอ่าหลักสิบนะทุกคนนี่ ป๊าดโธ่ข้างในทุกคน นี่ ต้องก็ นี่พี่น้องเอ้ย ปาโธ่ ข้างในนี่เย็นเย็นทุกคน เย็นแฮง เดี๋ยวบ่าวทองก็สิรอบๆให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะทุกคน คร่าวๆนะทุกคนเพราะว่าอันนี้ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่บ่าวทอง ได้มาเบิ่งได้มาเห็นได้มาสัมผัสเนาะทุกคนโอ้โหปราสาท ปราสาทหินทุกคน มีทหารเขมรอยู่ฝั่งนี้นะทุกคน แต่ เขมรเต็มเลยทุกคน มันมีหม้องให้ถ่าย ทุกจุดทุกมุมนะทุกคนนี่ มันก็มีคนไทยมีเขมรเต็มไปหมดเลยทุกคน นักท่องเที่ยวก็หลายๆ นักท่องเที่ยวก็หลายเนาะพี่น้อง
ยังนะ
นี่ทุกคนนะความสวยความงาม ความอลังการของปราสาททุกคนนะ โอ้โห ได้เข้ามาชมนะทุกคน ป้าโถครับชม บ่าวทองก็สิมาเลาะๆรอบๆให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นำกันเนาะบรรยากาศภาพสดๆเนาะพี่น้อง นี่สิมีทุกซอกทุกมุม ให้เขาให้ลอดให้ชมเบิ่งเนาะทุกคน เข้าไปทางใน ชมเบิ่งพี่น้องเอ้ยความงามโพด ทะลุทางนี้ เพราะว่ามันมีทุกมุมทุกซอยทุกคนทะลุ นี่ ป๊าดโถพี่น้อง พี่น้องสวยงามอีหลี นี่ท่านผู้ชม สิให้เบิ่งเลาะๆรอบๆอย่างนี้เนาะทุกคนเอ้ยนี่ ป๊าดโถ อันนี้น่าจะเป็นอ่ากำแพงนะทุกคนกำแพงรอบๆอยู่ อ่าโธ่สวยงาม อลังการ ปราสาทตาเหมือนธม พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเป็นครั้งแรกในชีวิตของบ่าวทองที่ได้มาเที่ยวมาชม เนาะพี่น้อง <coughs> ปราสาท สวยงามและศักดิ์สิทธิ์เนาะทุกคนนี่เบิ่งตินี่ อันนี้เป็นกำแพงกำแพงรอบนะทุกคนกำแพงรอบ กำแพงรอบ แล้วก็ทางในก็สิมีแบบซอกแบบซอยหลายพี่น้อง ปุ่น ส่วนฝั่งนั้นก็สิเป็นทางที่ลงทางเขมรมาฝั่งนั้นนะพี่น้อง นี่บรรยากาศสดๆร้อนๆเลยทุกคนเลย ป๊าดโธ่ นี่พี่น้องเอ้ย แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนจังใดก็อดเอาพี่น้องเพราะว่าได้มาเห็นได้มาสัมผัสแล้วเนาะทุกคน ได้มาเห็นแล้วปราสาท พี่น้องเอ้ย ปราสาทปราสาท มันธมนะพี่น้องนี่ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ลักษณะท่าทางสวยงามอลังการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของเมืองไทยนะทุกคน เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้นะบ่าวทองกับศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเนาะพี่น้อง สิ่งที่สำคัญเนาะบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวทองหน่อยเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองกับศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ